สวัสดีครับ สวัสดี FC ของเป้ทุกท่านนะครับทั้งเก่าและใหม่นะครับ ก็บางคนอาจจะไม่รู้จักเนาะก็เป้นะครับ ขายแต่รถตู้นะครับ ช่องนี้นะ มีขายรถตู้นะครับ มีช่องรถกระบะก็มีนะครับ ชื่อเป้รถกระบะเกรดAนะครับ แล้วก็รถเก๋งนะครับ มีให้ครบหมดเลย รถที่เห็นอยู่ในบริษัทนะให้ดูก่อนนะครับ ผมมีขายทุกอย่างนะครับ มีขายหมดนะรถนะครับ ให้ดูก่อนนะครับ จริงๆผมแค่ทำช่องแยกไว้ให้นะครับ คันนี้นะครับ รถตู้คันนี้เป็น ventury นะครับ 2.7G นะ 2.7G ปี 18 นะครับ ประตูเปิดได้ซ้ายและขวานะครับ ราคาจาก 769,000 ไม่ขายครับ เหลือแค่ 699,000 บาทนะครับ มาดูรายละเอียดตัวรถนะ ผมบอกกันเลยว่าสวยๆคุ้มๆแบบนี้นะครับ ปรับราคาลงมา 70,000 บาทแล้วนะครับ น่าซื้อน่าใช้เลยนะครับ ตอนนี้ กระจกไฟฟ้าเป็นโครเมียมนะ และก็นะครับสีนะครับเป็นสีขาวนะ ออกมุกๆหน่อยนะครับ กระจังหน้าเนี่ยจะเป็นโครเมียมนะครับ โครเมียมไฟหน้า multi-reflector นะครับ ทะเบียน 5707 นะ และก็นะครับ วันนี้อากาศดีๆเนาะนี่ ฝนนะครับ อยากนอนมากนะครับ วันนี้ไม่ค่อยอยากรีวิวนะ รีวิวอยากนอนนะครับ อากาศเป็นใจมากเลย อยากจะรถตู้ไปแอบนอนนะ สบายมากเลยผมบอกเลยนะครับ ไฟตัดหมอกมีมาให้ครบแล้วนะครับ ตัว body รถนะ กระจกเดิมแท้โตโยต้านะครับ พร้อมระบบพร้อมมีตรวจจาก SQ เนาะก็บริษัทนอกนะครับ มาตรวจให้แล้วนะ ก็ได้คุณภาพนะครับ ถ้าไม่ได้คุณภาพก็ไม่ผ่านตรงนี้นะครับ แล้วก็ผมจะบอกว่ารายละเอียดตัวรถเนี่ยบอกเลยนะครับ สภาพเดิมนะครับ สภาพเดิมนะครับ ฟิล์มอันนี้เป็นเซรามิกนะ แล้วก็หูจับเนี่ยจะเป็นโครเมียมนะครับ เปิดปิดใส่อะไรที่ไหนก็สวยนะครับ เปิดปิดใส่ที่ไหนก็สวยนะครับ สีขาวๆแบบนี้นะครับ ภายในโทนสีดำนะครับ สวยๆเลยนะ สภาพดีนะครับ สภาพดีน่าใช้งานนะครับ แล้วก็จะบอกว่านะครับ ภายในเนี่ยสภาพกิฟเหมือนใหม่เลยนะครับ สีดำนะครับ สีดำ เม็ดองเม็ดอาร์คเดิมๆนะครับ เม็ดองเม็ดอาร์คเดิมๆ คันนี้มีรางนะครับ มีรางม่านบังแดดนะ ถ้าจะเอาเดี๋ยวผมติดเพิ่มให้นะครับ ติดเพิ่มให้ลูกค้านะ แล้วก็เพิ่มคิ้วหน่อยให้มีความหล่อเนาะ คิ้วมันจะเสริมหล่อให้รถนะครับ แล้วก็ภายในนะครับ จะเป็นสีดำนะ เบาะหนังนะครับ 9 ที่นั่งนะครับ เบาะ VIP แบบนี้นะครับ เบาะสามารถจะพับได้นะครับ พับหมุนได้นะ จริง ๆนะครับ พับหมุนนะครับ พับสไลด์อ๋อยังไม่ใช่ตัวนี้ครับมันจะมีตัวนึงที่หมุนได้อันนี้ไปพับหน้าเลือกสไลด์หน้าหลังได้ นี่ครับเปิดประตูได้ซ้ายและขวานะถ้าเป็น commuter จะเปิดไม่ได้นะครับนี่ รายละเอียดดูรถนะครับรางนงรางน้ำต่างๆเดิมหมดเลยนะครับ เป็นโอเมนะสภาพเดิมนะครับรถสภาพเดิมนะ ภายในกว้างขวางนะครับ power outlet มีให้2จุดนะครับเป็น USB คราวนี้เขาปิดประตูฝั่งนี้หน่อยนะครับ ประตูเปิดปิดได้ไม่มีตกนะครับฟิล์มรอบคันนะครับ ฟิล์มรอบคันนะครับมีให้ครบเลยสีขาวสภาพเดิมๆนะครับไฟท้ายแดงๆใสๆแบบนี้ฟิล์มด้านหลังนะจะเป็นฟิล์ม80นะครับค่อนข้างจะทึบนะกรองแสงดีหน่อยนะครับเพราะว่า กลัวคนนั่งผู้โดยสารนะครับจะร้อนนะเวลาแดดส่องเนาะก็จะติดฟิล์มมาค่อนข้างทึบนะครับ กระจกมองหลังที่ปัดน้ำฝนเบรกด้วย3มีครบหมดเลยนะครับตัวนี้เป็นตัว G นะครับเป็นตัว G เดี๋ยวผมเปิดด้านท้ายให้ดูนะมันจะมีปุ่มตรงนี้นะครับนี่ แต่วันนี้กดไม่ได้นะขออภัย นี่จะเปิดให้ดูด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายนะครับนี่มีโช้คค้ำให้ด้วยนะครับมีโช้คให้ด้วยนะพร้อมม่านบังแดดนะครับมีให้ แล้วก็รายละเอียดเม็ดอาร์คนะครับเดิมๆนะเม็ดอาร์คเดิมแสดงว่ารถคันนี้ไม่เคยโดนชนนะครับ ไม่มีโดนชนนะ คัดแต่รถเดิมนะครับแล้วขายแต่รถเดิมนะเม็ดอาร์คสวยเดิมคมๆแบบนี้นะครับ เม็ดอาร์คเดิมหมดเลยนะครับโครงสร้างรถเดิมไฟท้ายแดงๆใสๆแบบนี้นะครับของไทยคุยโตนะ ของเดิมของแท้เลยนะครับ เม็ดองเม็ดอาร์คสภาพเดิมนะครับสภาพเดิม เดิมหมดนะครับเดิมๆเลย ก็ยังโสดยังว่างนะครับคันนี้ใครสนใจนะครับ เวนจูรี่นะรถตู้นะครับเอาไปใช้งานได้นะครับจะวิ่งครอบครัวก็ได้นะครับ เม็ดอาร์คนี่ครับเดิมๆนะครับทุกเม็ดคมหมดเลยนะครับ รถคันนี้บอกเลยนะครับยังโสดยังว่างสนใจจับจองนะครับมาดูได้เลยนะ แล้วก็นะครับด้านขวานี่จะเห็นเนาะก็ มองจากด้านนี้เข้าไปนะครับนี่ เบาะสภาพนุ่มๆหนาๆนะครับนี่เป็นแขนหุ่นยนต์แบบนี้ด้วยนะครับ ก็เป็นรถ ที่ว่าจะบอกว่า9ที่นั่งนะครับถ้ารวมข้างหน้าด้วยก็10ที่นั่งนะ ห้องโดยสารนะครับเป็นโทนสีดำนะแอร์แบ็กมีให้ซ้ายขวานะครับตรงนี้จะมี ที่วางโครงวางของนะครับนี่เห็นไหมที่วางของนะครับแล้วก็ มีเบาะให้ด้านหน้านะครับเบาะของคนนั่งเนาะ FM AM มีให้นะครับ FM AM มีให้เกียร์ออโต้นะ ตัวนี้น่ามามีเกียร์ออโต้นะครับพร้อมกับแอร์ปรับได้แบบ4ระดับนะครับความแรงพัดลมเลยนะครับ FM AM มีให้ไมล์160,000นะ รถหน่วยงานประวัติศูนย์ครับกระจกไฟฟ้านะครับคันนี้นะกระจกไฟฟ้านะครับเดี๋ยวไปดูหน้าเครื่องกันหน่อยนะครับไปดูหน้าเครื่องกันหน่อย ขอเปิดหน้าเครื่องให้ดูนะครับมาไปดูหน้าเครื่องกันนะครับ ฝาหน้ามีโดนมาหรือเปล่านะครับเดี๋ยวแกะให้ดูกันเลยนะครับแกะให้เห็นทุกจุดทุกอนูนะครับ แกะให้เห็นนะครับ เม็ดองเม็ดอาร์คเดิมแท้หัวนงหัวน็อตไม่มีขยับไม่มีแกะไม่มีขายเลยนะครับ สภาพเดิมดูดีนะครับนี่เดิมหมดเลยนะครับโครงสร้างรถสภาพเดิมน้ำมัน coolant น้ำ coolant ต่างๆอยู่ครบ นะครับน้ำกระจกครบหมดนะครับสภาพสมบูรณ์คันนี้ค่ะแค่ฉนวน กันความร้อนตรงหน้าเครื่องแค่นั้นเองนะครับ ขาดตรงนี้เองนะครับสภาพเดิมซีลซิลิโคนสวยเดิมนะครับเห็นไหม นี่ครับซีลเดิมนะครับ โอเค เดิมแล้ว คราวนี้ เดี๋ยวผมขอแกะนะครับ บางคนอาจไม่รู้ว่าห้องเครื่องมันอยู่ตรงไหนนะ ผมยกก่อนนะครับนี่ครับ รถตู้ห้องเครื่องอยู่ตรงนี้นะครับ รถตู้ห้องเครื่องอยู่ตรงนี้นะครับ เครื่องเดิมนะครับเครื่องเดิมๆนะครับ แบตเตอรี่ไฟเต็มนะครับไฟเต็มใช้ได้ปกติทุกอย่างนะครับเครื่องเดิมไม่มีแต่งนะแต่พวงสายพานไม่รั่วไม่แตกไม่หย่อนนะครับในทางทิศเลยนะครับ แล้วก็ตัวแผ่นเพจเครื่องต้องเดิมอยู่ครบแบบนี้นะครับนี่เห็นไหมผลิตนะครับ ผลิตนะ เลขโค้ดโมเดลเลขเฟรมต่างอยู่ครบเลยไหมครับโค้ดอยู่ครบทุกอย่างนะครับนี่อันนี้คือรถเดิมนะครับเดิมจากโรงงานจะเป็นแบบนี้นะครับ ใครสนใจนะครับรถตู้คันนี้นะ ventury นะครับตัวนี้เป็นตัว 2.7 ตัว G นะครับ สภาพเดิมๆนะครับราคา 699,000 บาทนะครับเกียร์ออโต้นะ รถเชื้อเพลิงเบนซินนะครับ ขอปิดนิดนึงนะครับนี่ 699,000 บาทยังโสดยังว่างสนใจเอาไปใช้งานเอาไปบรรทุกของหรือว่าไปวิ่งงานหรือจะไปใช้งานที่บ้านนะครับสำหรับคนที่แบบต้องการรถแบบ ไม่ใช่รถครอบครัวนะครับ เอารถเป็นรถตู้แบบนี้ไปเลยนะครับสวยๆหรูๆหราๆนะครับบอกเลยเอาไปใช้ดูดีมีระดับนะครับวิ่งงานอะไรก็ได้หมดเหมือนกันนะครับ 699,000ผ่อนงวดละ 13,500 บาทนะครับสนใจทักมาโทรมาซื้อสดได้จากไฟแนนซ์ได้นะครับมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านนะครับจะเอาไปจดป้ายลงป้ายเหลืองได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ถ้าให้หางานให้หาให้ได้ไหมได้ครับอยากได้รถด้วยอยากได้งานด้วยบอกมาเลยนะครับ ขอรายได้นะ2เท่าของค่างวดนะครับวันนี้เป็นต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ FC ท่านนะครับสวัสดีครับ